บทสาธยายธรรม เรื่องปุริสสูตร เมื่อโลภโกรธ หลง คือศัตรูร้ายที่เกิดจากภายใน ที่มา พระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย สคาถวรรค โกศลสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องกำจัดศัตรูภายในทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นบทสนทนาที่สั้นกระชับแต่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการชี้ให้เห็นถึงศัตรูที่แท้จริงของชีวิต ที่ไม่ได้อยู่ภายนอกตัวเราเลย แต่อยู่ภายในจิตใจของเรานี้เอง พระสูตรนี้มีชื่อว่าปุริสสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปุ ริสะ สูตรเป็นภาษาบาลี คำว่าปุริสะแปลว่าบุรุษหรือบุคคล เมื่อรวมกันแล้วปุริสสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องบุรุษ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การตอบคำถามที่ว่า ธรรมะกี่อย่าง ที่เมื่อเกิดขึ้นภายในสันดานแล้วย่อมเกิดขึ้นเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์และเพื่อการอยู่ไม่ผาสุก ด้วยคำตอบที่ชี้ตรงไปยังรากเหง้าแห่งอกุศลทั้งปวงนั่นคือโลภะโทสะและโมหะ และได้ทรงใช้อุปมาที่เฉียบคมเปรียบเทียบว่า ธรรมะทั้งสามประการนี้ย่อมทำลายผู้ที่มันเกิดขึ้นในใจ ดุจขุยไผ่ที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำลายต้นไผ่ให้ตายไปในที่สุดฉันนั้น เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้เสด็จมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค และได้ทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ธรรมะกี่อย่างหนอที่เมื่อเกิดขึ้นภายในสันดานของบุรุษแล้วย่อมเกิดขึ้นเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์และเพื่อการอยู่ไม่ผาสุก พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสตอบว่า ดูกรมหาบพิตร ธรรมะสามอย่าง ที่เมื่อเกิดขึ้นภายในสันดานของบุรุษแล้วย่อมเกิดขึ้นเพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อความทุกข์และเพื่อการอยู่ไม่ผาสุก สามอย่างนั้นคืออะไรบ้าง ดูกรมหาบพิตร โลภะ โทสะ และโมหะ ธรรมะสามอย่างนี้แล ที่เมื่อเกิดขึ้นภายในสันดานของบุรุษแล้ว ย่อมเกิดขึ้นเพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อความทุกข์ และเพื่อการอยู่ไม่ผาสุก และในที่สุด พระองค์ได้ทรงสรุปด้วยพระคาถาว่า โลภะ โทสะ และโมหะ ที่เกิดขึ้นในตน ย่อมเบียดเบียนบุรุษผู้มีใจบาป ดุจขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ฉันนั้น อุปมาเรื่องขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ บาลีว่า ตัจจสารังวะสัพลัง นี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของการทำลายล้างที่มาจากภายใน ได้อย่างน่าสะพรึงกลัวที่สุด ต้นไผ่เมื่อออกขุยหรือออกดอกแล้วก็จะถึงการวิบัติ คือตายไป ฉันใด บุคคลผู้ปล่อยให้โลภะ โทสะ และโมหะงอกงามขึ้นในจิตใจ ก็ย่อมจะถูกกิเลสเหล่านั้น เบียดเบียนและทำลายให้ถึงซึ่งความพินาศฉันนั้นเหมือนกัน ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เรารู้จักศัตรูที่แท้จริงของเรา ขอให้เราจงอย่าได้มัวไปต่อสู้กับศัตรูภายนอก แต่จงหันกลับมาต่อสู้กับศัตรูภายใน คือโลภะ โทสะ และโมหะที่อยู่ในใจของเรานี้เอง ขอให้เราจงมีสติรู้เท่าทัน ทุกครั้งที่กิเลสเหล่านี้เกิดขึ้น และใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษภัยอันร้ายแรงของมัน และจงมีความเพียรในการเจริญอริยมรรคมีองค์8อันเป็นยาถอนพิษเพียงอย่างเดียว ที่จะสามารถกำจัดรากเหง้าของกิเลสเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปจากใจได้ เมื่อเราสามารถกำจัดศัตรูภายในเหล่านี้ได้แล้ว เราก็จะได้รับชัยชนะที่แท้จริง และยั่งยืน เป็นชัยชนะที่จะนำมาซึ่งความเกื้อกูล ความสุข และความอยู่ผาสุกอย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้